ฮะสู้ๆไปจ้าัแล้วมาหาหัวฟางมันจะสบายประเทศงานการตะพินโน่ไม่สมเสร็จมันกันด้วยทุกคนอืมเออตะพินโน่แล้วก็จะสบายพิมแม่บันเตอร์ด้วยพุรุไม่ลูกนี่สมนิดหน้เตอร์ด้วยลูกเตอร์ด้วยสมนีนม่ลูกแพ้เหร ไม่สิเหรอแคอืม okay. ท mm, ่าว่นเนี่ยผักใต่ฝนตกดีค่ะมาได้มาอื่นด้ก๋วยเตี๋ยวจักเอิภไผ่ยาวว่าเห็นเห็นแต่ตัวได้แล้วนี้มีสองคนจกักกระเค่อยดึงขึ้นมาไผ <c oughs> ่น้อหน่นเนาะไน้อน่ะนาะว่เห็นไหม ไม่ <c oughs> ตกกล่าว <c oughs> มาทูแค่ถาทายวิดีโอลงเดี๋ยวเพื่อได้เงินอันนี้ก็ย้อมผพาพยนหรอวะแค่ผ่านาน,นู้นว่ะคือเบิบร์ดเหรอเบิร์ดสีหาลูกอ่ามีแตนไม่น่หน่อในตเย็นมันมีแตง วายฉันต้อง o ทรอยู่ฉันมี h า I have มีแมรี่ฉันแต r งงานบล็อกจอยดอกเห่ยตอนนี้กวนกวนค่ะจะควริเต้ออกจากบ้านไห สร้งางจะเขามาวมุนว่าเอียงนั่ปปงพวกเอีเมื่อกี้นี่จา้าก็เล้กินผลไม้ต่ตไว้ผสมสามหนู่นละเมื่อกี้กี่เขาก็สูๆ่ๆ่อการเพื่อนเพราะละแค่สงการปีหนาด้พอก,การอยู่บ้านเห็นไหมเขาจุกติดเขา Giá kín kín Giá kín nháng có nó kín Xẹp hạt kín không chắc sẽ kín nháng xuống xe cúp quay tiểu không Cái thái nó không có gì đây rồi này

รวิวถ่ายวีดวิอเนี่เห็ดเนี่ยปลาหรอแค่สมวไวยปนทุกข์กับแเ่บคือบานเนาอันนี่เห็ดเองค่อยเจ็งขึ้นมาแหเน่อหน่าน่าะไรเน่าันน่าเหนไนม ก็มไม่ใส่ปลาทูตาต่อ,อ,อ,ตอสามออกก่นอนกินดีอยู่ดีผัวเลี้ยงดีวอนเอาวอนเอาอยู่เนี่ย ยากกินยังก,ก็ได้กินอยากกินยังก,ก็ซื้อทุมหากิน a i ลูกายก่นกยกนอนได้ลูกจะคนแล้วเฮ้ยเราจะบานสักเด้วมหาเขาไปพ่อผูหุ่นดีๆงามๆหน่อยเอาต่อเอเตะเขาจะบอก 我买新鞋了。儿子。 I need to call you. I have husband I have Mary I m married m ค e ดแค่อืมท่องวันเนี่ยถ้าใต้ฝนตกดีค่ะทำงานอย่างเพื่อนคือปบบเห็นลงงานที่เราลง จักบบแล้วมาหาเขาไปพ่อผููหุ่นดีๆครับแงมหน่อยเอาต่อเอเต้เขาจะว่าเขามีชาชี <want> ต้องหไปไกลๆเออนนั่นได้กินและติดใจแล้วเพิ่อนเอาเนี่ยเอาฟูเจ็บเจ็บ กินดีอยู่ดีผัวเรี่ยงดีวอนเอาวอนเอาอยู่เนี่ย

บลละบ่ใชฮลูกละอะมีแตงไม่นอนยู่ในตู้เย็นมิแต่ง มาจ้ามาด้วยจ้ามาแสบๆนูกันปลาทูปลาทูนึ่งลูภพักต่ขนก็ชิตกดีเนาะ,นะ oh, well, er. ช่วงนี้เนาะสวัสดีจา้าวุ้ยเนี่ได้กินอะไรมีซุปนอไม้จ้าวันนี้มีซุป